ผู้หญิงกับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง เป็นสิ่งที่คู่กันมาอย่างเนิ่นนานแล้ว แต่ในปัจจุบันนี้ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเหล่านั้นมีสารเคมีตกค้างอยู่หลายอย่าง ในวันนี้เรามาดูกันเลยนะคะว่ามีสารเคมีตัวไหนบ้างที่ตกค้างอยู่ในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเชิญรับชมเลยค่ะ
สารปรอท เป็นสารที่พบได้ในเครื่องสำอางค์ที่ช่วยทำให้สีผิวจางลง ไม่ว่าจะช่วยในเรื่องของการลดสิว ฝ้า กระ และปัญหาจุดด่างดำ โดยส่งผลให้ผู้ใช้มีอาการแพ้หรือได้รับความระคายเคืองอย่างรุนแรง ส่งผลอันตรายได้ถึงระบบทางเดินปัสสาวะ อีกทั้งสารปรอทนี้ยังสามารถเข้าสู่ร่างกายได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการดูดดม ซึ่งจะเข้าสู่ทางปอด สารตะกั่ว เป็นสารต้องห้ามทางกฎหมาย เพราะหากตรวจพบว่ามีผลิตภัณฑ์ใดที่มีสารดังกล่าวมากกว่า ยี่สิบ ส่วนจากน้ำหนักผลิตภัณฑ์นั้นๆ ก็จะเข้าข่ายเป็นเครื่องสำอางที่ไม่มีความปลอดภัย เพราะมันจะเข้าสู่ร่างกายจะก่อให้เกิดมีอาการปวดท้องบิดอย่างรุนแรง พร้อมกับเกิดอาการท้องผูก หรืออาจจะถ่ายเป็นเลือด เนื่องจากเซลล์เม็ดเลือดแดงได้รับการทำลายอย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังลดอัตราการสร้างเม็ดเลือดแดง จนส่งผลให้ระบบประสาทภายในร่างกายทำงานผิดปกติตามมาอีกด้วย เป็นสารกันเสียที่นิยมนำมาใช้เป็นส่วนประกอบของเครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์บำรุงดูแลผิวต่างๆ รวมถึงโรลออนระงับกลิ่นกาย เพราะมีราคาถูกและประสิทธิภาพของมันยังช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย ผลเสียก็คือมันสามารถซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังก่อให้เกิดการสะสมภายในร่างกายอีกด้วย ดังนั้นใช้แล้วจึงเสี่ยงก่อให้เกิดเป็นโรคมะเร็งโดยเฉพาะมะเร็งเต้านม ทัล เป็นสารอีกชนิดหนึ่งที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้ และหากได้จากแหล่งวัตถุดิบที่ไม่ค่อยดี ย่อมก่อให้เกิดมีการปนเปื้อนของสารแอสเบสทอสได้เช่นกัน แต่สารดังกล่าวจะก่อให้เกิดผลร้ายได้ก็ต่อเมื่อร่างกายได้รับการสะสมไว้ในปริมาณที่มาก ทัลนั้นพบมากที่สุดในเครื่องสำอางจำพวกแป้งตลับ บลัชออน หรืออายแชโดว์ชนิดเนื้อฝุ่นเป็นต้น เมื่อนำมาทาผิวหน้าแล้ว มันจะทำหน้าที่ช่วยให้ผิวมีความหล่อลื่น เรียบเนียนเมื่อยามสัมผัส และไม่มีการจับตัวเป็นก้อน ปิโตรเลียมเดริเวทีฟ เป็นสารที่ผลิตขึ้นจากการแยกน้ำมันปิโตรเลียม มักเป็นส่วนประกอบในเครื่องสำอางหลายชนิด เช่น โฟมล้างหน้า ครีมบำรุงผิว หรือครีมรองพื้น เป็นต้น โดยมันจะทำหน้าที่ช่วยเก็บล็อกความชุ่มชื้นไว้ผ่านการเคลือบผิว ขณะเดียวกัน เนื่องจากมันมีโมเลกุลที่มีขนาดใหญ่ และยังผ่านกรรมวิธีทางด้านเคมี จึงทำให้ผิวหน้าระคายเคืองจนเกิดสิวอุดตันได้ หากผิวได้รับสารดังกล่าวสะสมไว้เรื่อยๆ จนมีปริมาณมาก ก็อาจจะทำให้ผิวเสื่อมสภาพก่อนวัย และส่งผลให้ภูมิคุ้มกันของฮอร์โมนเพศหญิงเสื่อมลงได้ด้วย